มาดูคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าให้ คุณเข้าใจเลยนะครับว่าชีวิตของคุณมันต้องผ่านการพิสูจน์บททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่ก่อนนะครับถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ได้หนักเหมือนกับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพอคุณแบบล้มลุกคลุกคลานก่อนล้มล้มลุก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 อะไรเงี้ยอยู่สักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับพอคุณตั้งตัวได้นะคุณจะเป็นคนที่หนึ่งมีความฉลาด นะในการบริหารทางการเงินได้เป็นอย่างดีคุณจะฉลาดในการหาเงินเก่งนะเงินมันจะไม่ค่อยได้ออกแรงมากมันจะเป็นเงินที่ เหมือนกับเสกได้ มันเป็นเงินที่มันมีวิธีการนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าภาษาธุรกิจบอกคุณสามารถที่จะโกงเงินให้ตัวเองรวยได้ <laughs> ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จแบบง่ายๆได้มันจะมีเงินเข้ามามีเงิน สินบนมีเงินค่าผ่านทองผ่านทางอะไรของคุณนะครับเข้ามาและมันเป็นเงินที่ก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะมีโอกาสโชคดีทางด้านการเงินมากกว่าหลายๆวันส่วนธุรกิจหรือหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณจะทำอะไรคุณไม่มีคำว่าตกงานนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เคยตกงานเพราะจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณมีการมีงานทำ นะยิ่งเป็นธุรกิจสีเทาก็จะมีความเหมาะสมนะครับหรือพวก หวยเป็นเจ้ามือหวยหรือขายหวยอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้เงินเข้ามาง่ายๆในลักษณะแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันส่วนความรักครับแน่นอนนะครับว่า มันไม่ได้แพ้คนเกิดวันศุกร์นะ คุณสามารถที่จะ เลือกที่จะรักแบบไหนก็ได้และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างร้อนแรงในด้านของความรักด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าอยากมีความรักที่มั่นคงอยากมีความสุขนะครับก็พยายามรีบรักเยอะๆนะแล้วก็ค่อยรีบหยุดเร็วๆ <laughs> ถ้ารักไม่เยอะพอเนี่ยมันจะหยุดยากนะมันดังนั้นก็ต้องมีรักเยอะๆให้มันรู้สึกอิ่ม พอมันรู้สึกอิ่มในด้านความรักแล้วเนี่ยนะครับคุณถึงจะหยุดมันได้แต่มันอิ่มยากนะคนที่เกิดใน วันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในด้านความรักนะมีเข้ามาเยอะนะไม่ต่างจากคนที่เกิดวันศุกร์หรอกนะเพราะว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยโอ้โหเรื่องความรักมันเข้ามาแบบ ชิวๆอ่ะนะมากมายนะครับใช้เงินหวานแล้วได้เลยลักษณะอย่างนี้นะครับดังนั้นคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนบริหารความรักให้ดีแล้วก็หยุดให้ไวนะครับแล้วคุณจะมีความสุข กับการเป็นนักรักอีกหนึ่งคนที่น่าอิจฉาด้วยดังนั้นนี่คือดวงของคนที่เกิดในพ.ศ. 2516 นะครับดังนั้นใครที่เกิดในพ.ศ. นี้ สุภาพสตรีไม่ต้องน้อยอกน้อยใจให้ระวังเรื่องความรักที่จะถูกเสียเปรียบอาจจะมีรักตั้งแต่เยาว์วัยนะหรือเสียเนื้อเสียตัวตั้งแต่เยาว์วัยตัวนี้ก็ต้องระวังเอง นะส่วนสุภาพบุรุษอาจจะได้เปรียบในด้านความรักอยู่บ้างนะครับให้ระวังเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับที่อาจจะทำให้เราขาดสติในวันที่เราได้ดิบได้ดี คือมันคือเรื่องความหลงนะเวลาที่ใครมาชักมาชวนก็พยายามหนักแน่นให้มากนะครับไม่งั้นมันอาจจะเกิดความเสียหายในการใช้ชีวิตนะครับ